สวัสดีจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิเช้าไปแล้วมาต่อจีนเช้านะจ๊ะ จีนเช้าวันที่ 9 นะ ชอบฝากติดตามกดไลค์ช่อง siri bysiri ด้วยนะจ๊ะ ให้เป็นแนวทางเลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ อ่ะ จีนเช้ารูด 023 จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ย จีนเช้าจ้ะ รูด 023 จ้ะ 05 07 09 20 21 25 27 29 นะจ๊ะ กันนะจ๊ะ 31 33 39 นะจ๊ะ อ่ะ จีนเช้า จีนเช้า จีนเช้าจ้ะ เข้ากลุ่มทักหาสิริได้นะจ๊ะ เข้ากลุ่มทักมานะจ๊ะ แอดไลน์บานาน่า1นะจ๊ะ มีจุดด้วยนะจ๊ะ จีนเช้าค่ะ เป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูเฉยๆนะจ๊ะ อ่ะ ไปลุ้นนะจ๊ะ ว่าจีนเช้า เช้าสัปดาห์แรกจะมาไหมนะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้างเช้านะจ๊ะ ไปก่อนจ้า จีนเช้าจ้ะ ชอบก็ติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้า